เฮาเห็นก่อน
เข้ามาก่อนเขามามองนี่ก่อน
เฮา
กับตรงนี้ห้องสมุดเนี่ยเข้ามา
อะไรหยุด ยิงจุดปีบ่ล่ะ
มันโจทย์ซาแถบักอันนี้ จดไวๆแหน่ได้บ่
โอ้ยเขาเฮ็ดโจทย์ย้อนหลังไปหลายข้อละ โตแล้วบ่ฮู้เรื่อง
ให้เท่าไหร่
อ่ะให้ก่อน
อ่ะงั้นเอาเลย80ละกันบางทีก็ยังแบบผิดๆอยู่บ้างอะไรอย่างงี้
ก็ให้ 90เลยครับแค่อยากให้เยอะกว่า
โอ้
<laughs> มันก็รู้สึก
ยอมไม่ได้
<laughs> รู้สึกดีที่สิ่งที่ทำมามันก็ถูกต้องแล้วพอเขามีอะไรอยากปรับเราก็พอทำได้ครับ เอาตรงๆก็มีการแบบว่าทำการบ้านมาเยอะครับเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้แบบแม่นภาษาอีสานขนาดนั้นแต่ว่าพ่อแม่เป็นคนอีสานก็จะได้ยินเขาแบบพูดคุยกันอยู่บ่อยๆแต่ว่าเราก็ต้องฝึกให้บทมันซึมเข้าไปเขามีอะไรเปลี่ยนหน้ากองก็จะได้ทำได้เลยอะไรแบบนี้ครับ
เช่นกันค่ะก็ฝึกเหมือนกันเพราะว่านี่ก็พูดภาษาอีสานได้บ้างใช่แต่ก็ต้องฝึกเพราะว่าเวลามีอะไรแก้อย่างเงี้ยก็จะได้แบบทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้า
ปากของมึงอยู่ ไปจีบน้องกินม.5/3ใหญ่ไม่แต่กรุงเทพนะบอก ปากกูสูงหน่อยวะ จอย ฝันไปเถอะกี่ฟ้อง
ถ้าเต็ม100คะแนนเหรอ ผมก็ให้สัก 80แล้วกัน อีก 20 ก็คือไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ <laughs> แต่ก็ไม่ได้พูดอีสานเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็เขินๆนิดนึงใส่ชุดนักเรียนอีกทีนึงก็เลยนั่นแหละฮะ วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศของผม
เก่งปันใด โตคนเดียว มึงกับบ่รอดก่อนเข้ามหาลัยมึงต้องมีหมู่ว่าสั่นกะมีแฟนเป็นที่เพิงทางใจที่ดี มึงเข้าใจกูบ่นี่
พูดภาษาอีสานเป็นธรรมชาตินี้ต้องฝึกนานปะคะหรือว่ายังไง
ภาษาไทยนี่ต้องฝึกครับ <laughs> อีสานไม่ต้องฝึกครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่รับแล้ว เขาไม่ส่งบทให้ผมครับ แล้วผมมาดูหน้าเซตเมื่อวานเนี่ยมันเป็นภาษาไทย แล้วผมก็บอกอีอะไรวะ แล้วคนอื่นทำไมพูดอีสานแล้วเอากูมาพูดไทยทำไมเนี่ย ก็เลยแอบแอบถามบอกอีสานเลยน้องโดโลงอกไปทีเกือบตายครับ ครับ ผมกะฝากผลงานภาพยนตร์บักจอยสแว็กแก๊กน้ำบ่ ชื่อเรื่องมัน <laughs> บักจ่อย สแว็กแก๊ก ติดตามได้ทางโมโนแม็กนี่จำได้พร้อม ติดตามได้โมโนแม็กมีผมด้วยนะครับ ผมเล่นเป็นมาโนดออกตั้ง2ฉากเนี่ยฝากน้ำครับ หนัง ดีละ ดี ดี น่าสนใจมั้ง จริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะ <laughs> ก็ทำครับ น่าสนใจครับ ฝากไว้ด้วยครับ
ม่วนอีหลีเวหลีคักหลาย เบิ่งได้ที่ Monomax